สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KanaKiss และวันนี้คะน้าก็มีซองสุ่มของจิ๋วมาแกะรีวิวค่ะ แต่แต่แต่เขาไม่ใช่ซองสุ่มของจิ๋วแบบธรรมดาธรรมดานะคะ เพราะเข้ามาในรูปแบบของซองลูกอม น่ารักน่ารักเก๋ๆทาดา มาแล้วจ้า เขาคือซองลูกอมสุ่มของจิ๋วจะเป็นซองเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ารักมากมายเลย คือเห็นครั้งแรกแล้วแบบโอ๊ยน่ารักมาก ฉันจะต้องมี ฉันจะต้องเอามารีวิวให้ได้ คะน้าก็เลยจัดมานะคะ ทั้งหมด สี่สิบห้า ซอง และสำหรับราคานั้นก็น่ารักกรุบๆค่ะ ราคาเพียงแค่ซองละ เจ็ด บาทเท่านั้น แต่เอ๊จะเรียกเป็นซองหรือว่าเรียกเป็นเม็ดดีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าด้านในซองลูกอมนี้จะแกะออกมาแล้วมีอะไรบ้าง แล้วก็อย่าลืมนะคะน้าฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คะน้าคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คะน้าด้วยนะคะ มาแกะกันเลย เรามาเริ่มที่ซองแรกกันก่อนเลยนะคะอ่ะมาดูหน้าตาซองของเขากันชัดๆเลย น่าจะเป็นภาษาจีนเนอะอ่านว่าแมงได แมงได มังได อะไรสักอย่างค่ะ อ่านไม่ออก <laughs> อ่าเป็นซองลูกอมแบบนี้ โอ้โห นิ้วคะน้าน่าเกลียดมากๆเลยนะคะอันนี้ คือแบบนิ้วลอกไม่ยอมหายสักทีค่ะ ไม่รู้ว่าแพ้อะไรเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าเรามาแกะดูกันเลย ซองแรกได้อะไรนะ ฮึบหุยออกมา เขาคือขวดนมค่ะ เป็นขวดนมใสๆนะคะ แล้วก็คือเล็กมากๆเลย แล้วจุกเนี่ยก็เป็นเหลืองๆ เหมือนจะทาไม่เรียบร้อยด้วยค่ะหรือเปล่า เลอะๆนิดนึงนะ แต่ก็น่ารักดีนะคะโอ้เก๋ ซองที่สองซองนี้ก็มีความเหลืองๆอีกแล้วนะคะ เนี่ยเห็นอะไรก็ไม่รู้เหลืองๆนะ แกะดูเลยอุ้ยเหมือนกระป๋องเลยอะเขียนว่าแซมมี่นะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ มันจะเป็นรูปเหมือนมะม่วงหรือว่าเลมอนนะ แต่อันนี้เหมือนมะม่วงมากๆเลยอะมันมีฝานๆด้วยค่ะ เฮ้ยน่ารัก ดูสิเป็นแนวกระป๋องกระป๋องนะคะ น่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือเปล่าซองที่สามสนุกได้ลุ้นด้วยอะชอบของจิ๋วหุยอันนี้มาเป็นกระปุกกระปุกอะไรอะไรอะไรอ้ายขวดนี้แปลกมากๆเลยค่ะ อ่านไม่ออกนะคะ เป็นภาษาจีนค่ะ แล้วเหมือนจะมีรูปดอกบัวด้วยนะตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะคะ เป็นของใช้หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ของกินเนาะ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยไม่น่ากินเลยค่ะ <laughs> ซองที่สี่ซองนี้จะมีความฟ้าฟ้าด้วยนะ มาดูกันอุ้ยขวดอุ้ยสีสวย ขวดนี้สีสวยมากจ้ะแม่จ๋า นี่นะเป็นเครื่องดื่มค่ะทุกคน ขวดสีฟ้า chia seed drink นะคะ อ๋อ เป็นเมล็ดเซีย ที่คล้ายๆเม็ดแมงลัก เป็นแบบดื่มเหรอ อุ้ยไม่เคยกินเหมือนกันอะมาดูซองที่ห้าฉีกเลย อุ้ยเป็นขวดอีกแล้ว ขวดอะไร อันนี้ขวดอะไร ลักษณะของเขาเนี่ยเป็นขวดใสๆนะคะ นี่เดาว่าเขาอาจจะมีขายในประเทศจีนจริงๆหรือเปล่า ถ้าใครรู้เนี่ยสามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะคะ ว่าพวกนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศจีนหรือเปล่า นะซองที่หกอะไรอ่ะ มาแกะลุ้นกัน อู้อุ้ย น่าอายร่วงเป็นขนมเขียวๆค่ะ แล้วเหมือนมีวิปปิ้งครีมนะ แล้วก็มีอะไรแดงๆ น่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือเปล่า เอ๊ะเป็นขนมอะไรนะ แล้วคือดูทาครีมมาสิ เป็นวงวงแหวงแหวงนะ <laughs> รีบเหรอคะ เดาว่าเป็นขนมเค้กละกันนะคะ ต่อมาซองที่เจ็ดฉีกเลยอุ้ยอันนี้หลากสีมากเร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 อุ้ยน่ารักเขาคือมัชเมลโล่นะ เหมือนดูสิ เออตอนแรกตกใจเลยนึกว่าอะไรมีหลายๆสีนะ <laughs> ซองที่แปดมาลุ้นกันมาลุ้นกัน ฉีกเลยอุ้ยเป็นขวดอีกแล้วหรือเปล่านะอู้ ใช่ไหมแต่เดว โอ้โห อันนี้เป็นขวดวอดก้านะคะ ขวดนี้ใสแจ๋วเลย งานดีมากๆเลยนะ น่าจะเป็นเรซินหรือเปล่าไม่รู้อะ คะน้าว่าน่าจะเป็นเรซินแถมแถมซองที่เก้าฉีกฉีกฉีกโอ้ยอือหืออันนี้เหนียวอะไรอะไรพูดขวดนี้เขียนว่า เอ็กซ์ โอ ขวดสีแดงมีฝาสีทอง เอคะน้าว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แน่ๆเลยนะคือของจิ๋วพวกนี้สามารถเอาไปเล่นกับพวกตุ๊กตาได้เลยนะ ต่อมาซองที่สิบอันนี้จะเป็นอะไรดุนดุนยาวๆ <laughs> ฉีกโล โอ้ เหมือนขวดโค้กเลย โอ้ my god ใช่จริงๆด้วย อยากจะกรีดค่ะ อันนี้ชอบมากเลย เขาคือโคคาโคลาหรือว่าโค้กนั่นเองนะคะวิเหมือนของจริงมากเลยอะเป็นแบบของจริงที่ถูกย่อส่วนซองที่สิบเอ็ดเดาว่าน่าจะเป็นโดนัทแน่ๆ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า โดนัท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  <laughs> ไม่ใช่โดนัทค่ะทุกคน มันน่าจะเป็นลูกอมนะคะ เคยกินไหมที่มันจะเป็นแท่งๆอะที่เป็นกระดาษแล้วก็ฉีกออกมา แล้วก็จะมีเจ้าเม็ดเม็ดเนี้ยค่ะคะน้าจำชื่อเขาไม่ได้อะแต่เมื่อก่อนเนี่ยกินบ่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะคะน้ามีเรื่องจะสารภาพค่ะ คือเมื่อกี้คะน้าเนี่ยแกะไปสองชิ้นนะคะ แล้วบังเอิญว่าลืมกดอัดคลิปค่ะ แล้วบรรยายไปอย่างยาวเลยนะ เศร้าจ้ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวคะน้าเอาให้ดูนะ และชิ้นนี้คือชิ้นที่สิบสองนะคะคะน้าแกะได้อันนี้เลยค่ะ กรี๊ดขวดน้ำอัดลมสไปร์โอ้ยคือสวยมากๆเลยนะคะทำเหมือนของจริงมากเลยอะงานดีๆค่ะ แล้วดูความปุ่มๆตรงนี้สิ เออ มันเหมือนของจริงมากเลยนะ และอีกชิ้นหนึ่งคือชิ้นที่สิบสามคะน้าแกะได้อันนี้ เป็นเหลืองๆ ซึ่งคะน้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาคืออะไร ลักษณะเนี่ยคล้ายๆฟองน้ำเหมือนกันนะ แต่มันน่าจะเป็นของกินค่ะ เป็นเหลี่ยมๆเหลืองๆพรุนๆนะคะ <laughs> ถ้าใครรู้เนี่ยสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะ ต่อมาซองที่สิบสี่แกะลุ้นกัน แดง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 ว้าว เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อุ้ยด้านหลังเป็นแบบนี้ แต่เม็ดเขาสวยมากเลยนะคะ <laughs> เรียกเป็นเม็ดเลยนะ ต่อมาซองที่สิบห้า มาแกะดูกันค่ะ ได้อะไรนะโอ้ย เหมือนจะซ้ำหรือเปล่าวูบก็ซ้ำนะคะ อันนี้เราได้ไปแล้วนะซองที่สิบหกแล้ว แกะกันครับ อุ๊ย อะไรอ่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ย ทุกคนดูสวยมากเป็นรูปดาวนะคะ มันน่าจะเป็นขนมอ่ะ เป็นพวกกัมมี่นะคะ เยลลี่ที่เป็นรูปดาวแล้วก็เหมือนโรยด้วยน้ำตาล ซึ่งคะน้าอยากจะบอกว่ามันเหมือนของจริงมากๆเลยค่ะ โอ้โห เห็นแล้วหิวเลยอะอยากจะคว้าเข้าปากแล้วเคี้ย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 วนี่ดีค่ะชอบ มาถึงซองที่สิบเจ็ดซองนี้จะมีอะไรนะหุยขวดสวยอะอะไรอะไรอะไร ว้าว สุดยอด The best ค่ะอันนี้ เขาคือเครื่องดื่มกระทิงแดงนั่นเองนะคะ โอ้ยโกอินเตอร์สุดๆค่ะ เพราะว่าอันนี้มาจากซองของประเทศจีนนะคะ แล้วทุกคนดูนะทำเหมือนจริงสุดๆเลยค่ะซองที่สิบแปดอือแปวแวดเราได้ไปแล้วอะที่มันเป็นดอกบัวไม่รู้ว่าอะไรค่ะ ดูโบราณโบราณมากเลยอันนี้ซองที่สิบเก้าอือพามพามว้ายร่วงร่วงร่วงอุ้ยอันนี้ก็ซ้ำขนมเค้กนะสีเขียวๆเจอฝาแฝดแล้วค่ะเหมือนกันเดี้ยเราจะไม่พรากจากกันโอ้โหคือเหมือนกันทุกอนูเลยนะเหมือนกันมากอะ <laughs> ต่อมาซองที่ยี่สิบแล้ววู้ สีชมพูปิ้งหาขอสารภาพตรงนี้เลยนะคะว่าคะน้าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเขาคืออะไรเป็นก้อนๆนะแล้วก็มีพรุนๆจุดๆด้วยเนื้อของเขาอะซองที่ยี่สิบเอ็ดฉีกโลดอุ้ยช็อกโกแลตใช่ไหม ตาดา จริงๆด้วยอันนี้สวยสวยมากเหมือนของจริงมากเลยค่ะเงาวับเลยนะช็อกโกแลต milk แล้วมีใครแอบกินของเราไปด้วยเนี่ยเหมือนแวงแวงไหนใครแอบกินสารภาพมาซะดีๆนะคะน้าจะไปตีให้ <laughs> ล้อเล่นซองที่ยี่สิบสองชิกัน อะไรอ่ะเป็นน้ำสีแดงแล้วก็มีไข่มุกแล้วก็มีหลอดให้ด้วยนะไฮโซโบใหญ่มากๆเป็นสตาร์บัคด้วยนะจ๊ะคะน้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเมนูอะไรไปหาสั่งกันเองเด้อ <laughs> ซองที่ยี่สิบสามอะไรนะ ดูกันดูกันพอนเดอริง สีสวยมากเลยเป็นพอนเดอริงแล้วก็เป็นแบบว่าครีมสีเหลืองมีเชอร์รี่ด้วยสวยมากเลยอุ้ยด้านหลังนี่ไม่เนียนเลยนะคะน่าจะทาให้หมดนะจะดูสมจริงมากยิ่งขึ้นอยากกินแบบนี้อ่ะงำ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 ซองที่ยี่สิ สิบสี่ ว้าวขวดนมเหรอใช่เลยขวดนมนะคะแต่จุกของเขาเป็นสีม่วงค่ะซึ่งขวดแรกที่เราได้เนี่ยจุกเป็นสีเหลืองนะซองที่ยี่สิบห้าแอบคิดว่าเป็นมัชเมลโล่เลยนะเนี่ยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ดูดูใช่จริงๆด้วยค่ะเป็นขนมมัชเมลโล่นะซึ่งสีเนี่ยเหมือนกันเด้ๆเลยจ้า ซองที่ยี่สิบหกได้อะไรนะเฮ้ยแบนๆคิดว่าน่าจะเป็นชีสนะเป็นก้อนชีสอะไรประมาณนั้นนะเพราะว่ามันเป็นก้อนๆแบบเนี้ยแล้วก็เป็นรูๆจ้า ซองที่ยี่สิบเจ็ดแล้วฉีกเลยหุยอันนี้สวย คัพเค้กมาแล้วจ้าโอ้โหสีสวยมากเลยนะสีหวานหวานแล้วคัพเค้กก็เป็นรูปดอกไม้ด้วยนะดอกไม้อันผลิบานสวยจังเบยซองที่ยี่สิบแปด ขวดน้ำขวดน้ำอะไรเนี่ยเดาว่าน่าจะเป็นน้ำเปล่านะคะกับยี่ห้อที่ไม่คุ้นเคยเลยค่ะ นี่นะซองที่ยี่สิบเก้าพอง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 มาอีกแล้วเหรอเราก็ได้ขวดนี้เป็นขวดที่สามแล้วนะคะ เอ็กซ์ โอ มาถึงซองที่สามสิบแล้วเย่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  ดูดูดูหุยอะไรอ่ะขนมปัง อันนี้เหมือนพวกขนมพายเลยเป็นพายอะไรดีอ่ะอ๋อพายบลูเบอร์รี่ดีไหมน่าจะใช่นะคะมันออกดำๆม่วงๆค่ะซองที่สามสิบเอ็ดชิโกล ได้อะไรได้อะไรหือคัพเค้กเหรออุ้ยน่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะตอนแรกคะน้าเห็นแต่ถ้วยม่วงๆนะคะนึกว่าซ้ำนึกว่าได้คัพเค้กแต่ปรากฏว่าได้อะไรสักอย่างค่ะที่เป็นรูปหน้าหมูนะคาวาอี้สุดๆดูสิโอ้เห็นแบบนี้ก็กินไม่ลงเลยนะคะเนี่ยเป็นเค้กเหรอหรือว่าเป็นวุ้นอะไรไม่รู้รู้แต่ว่าน่ารักค่ะชอบชอบมากเลยต่อมาซองที่สามสิบสองชีกัน ได้อะไรได้อะไรเฮ้ยพอนเดอริงอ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 ิง พอนเดอริงสีนี้ก็น่ากินค่ะหิวเบยสีสวยมากเลยอ่ะขอกินได้ไหมซองที่สามสิบสามอือแปลแวจะเหมือนซองแรกที่เราแกะได้เปียบเลยนะคะขวดนมจุกสีเหลืองซองที่สามสิบสี่ แกะแล้วอุ้ยอะไรอ่ะเป็นกลมๆอ่ะฮะเหมือนขนมปังอบนะคะมีความไม่ไหม้นิดนึงเป็นก้อนๆก้นเขาก็เป็นแบบนี้นะเฮ้ยคะน้านึกออกแล้วเหมือนขนมผิงเหมือนกันนะเคยกินปะขนมผิงอ่ะกินแล้วหิวน้ำละลายในปากเลยนะต่อมาซองที่สามสิบห้า ซองนี้ได้อะไรแทนแทนอุ้ยอันใหม่ขวดขาวๆนะคะเขียนว่า เอ ดี ค่ะเป็นนมหรือเปล่าดูจากลักษณะแล้วอาจจะเป็นนมก็ได้นะคะขวดขาวๆขุ่นๆเลยค่ะมาถึงซองที่สามสิบหกอุ้ยอันนี้สวยสีชมพู อ้าวไม่มีโลโก้อะไรเลย คือไม่ได้แปะอะไรไว้เลยค่ะ คือขวดสวยอ่ะคะน้าชอบ ชอบสีชมพูค่ะ ซองที่สามสิบเจ็ดอันนี้คะน้าว่าน่าจะเป็นพรเดอริงนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แทนแทนแทนใช่เลย ชิ้นนี้คะน้าก็ได้ไปแล้วนะคะซองที่สามสิบแปดชิคชิคชิคอุ้ยอันนี้ยังไม่เคยได้ สวยมากๆเลยค่ะ มีสตรอเบอรี่อยู่ตรงกลางด้วยนะ น่าจะเป็นเค้กหรืออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ เป็นขนมหวาน สีหวานมากสวยมาก แล้วเป็นเหมือนรูปดอกไม้ด้วยนะซองที่สามสิบเก้าอุ้ยซองนี้มีความแบนๆใหญ่ๆด้วยเหมือนจะยังไม่เคยได้นะ มาลุ้นกัน ยังไม่ได้ สวยมาก ว้าว ว่าแต่เขาคืออะไรคะไส้กรอกเหรอ เสียบไม้ แล้วก็มีผักรองปะอะไรไม่รู้อ่ะแต่สวย <laughs> ซองที่สี่สิบฉีกดูฉีกดู ได้อะไร อุ้ยน่ารัก น่ารักสุดๆเลย เขาคือเจอร์รี่แบร์นะ เป็น gummy รูปหมีค่ะ น่ารัก ชอบมากเลย เป็นสีเหลืองๆ ใสๆ มีกากเพชรด้วยนะ จ๋วยๆ เหมือนของจริงมากเบยซองที่สี่สิบเอ็ดฮึบอะไรก้อนๆ ก้อนๆ สีชมพู ป๊อปคอร์นจะเป็นป๊อปคอร์นรสสตรอเบอรี่เนอะสวยดีค่ะ ซองที่สี่สิบสองได้อะไรได้อะไร โอ้สีเขียวมาก ขนมเค้กสวยจุงคะน้าชอบสีของเขานะคะ นี่ อันนี้ยังไม่เคยได้เลยนะ มาใกล้จะหมดแล้วนะคะ มาถึงซองที่สี่สิบสามแล้วโอ้อยากรู้หรือเปล่า ดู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 แต่เดวอ้าวใช่จริงๆด้วย เป็นพวกนมเปรี้ยวหรือว่ายาคูของอะไรเนี่ย เกาหลีเหรอ มันเป็นภาษาเกาหลีค่ะทุกคน เฮ้ยเหมือนจริงอยู่ มีแต่ของกินนะเนี่ย เห็นแล้วก็หิวไปหมด มาถึงซองรองสุดท้ายนะคะซองที่สี่สิบสี่ดูกันดูกันดูกัน เดี๋ยวเพิ่งหนีคะน้าไปไหนนะ เอ้ยโหยเหนียวเวอร์ อุ้ยยังไม่ได้ ซองนี้ได้ขวดนมค่ะ น่ารักเนาะนี่ และเดินทางมาถึงซองสุดท้ายท้ายสุดแล้ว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 ซองที่สี่สิบห้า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 แกะกัน เย่อุ้ยเดี๋ยวนะบังเอิญไปปะเหมือนซองเมื่อกี้เดียเลยค่ะ โอ้โห อย่างกับฝาแฝดเลยนะซองที่สี่สิบสี่กับสี่สิบห้าเหมือนกันเดียเลยจ้า เย่คะน้าก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซองลูกอมสุ่มของจิ๋วทั้งสี่สิบห้าซองในวันนี้ซองละเจ็ดบาทสี่สิบห้าซองรวมเป็นสามร้อยสิบห้าบาทนั่นเองคะน้าว่าซองละเจ็ดบาทไม่แพงนะแล้วก็ได้ของจิ๋วน่ารักน่ารักส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกเครื่องดื่มแล้วก็พวกของหวานขนมต่างๆนะคะถ้าถามคะน้าว่าคุ้มไหมคะน้าขอตอบเลยว่าคุ้มค่ะชอบมากๆเลยนะ ดูสิคะทุกคนน่ารักมากๆเลยคะน้าชอบสุดๆเลยค่ะ ถ้าใครชื่นชอบเหมือนคะน้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe คะน้าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คะน้าคงจะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย